สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับดิฉันณัฐการเอี่ยมชมเป็นผู้รายงานข่าวค่ะ หัวหน้าผู้ฝึกสอน ผู้จัดการทีม ตัวแทนนักกีฬาฟุตบอล สโมสรลพบุรียูไนเต็ด เข้ารับโอวาทจากนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ก่อนเข้าร่วมการแข่งขัน ฟุตบอลไทยแลนด์อเมเจอร์ลีก สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ได้ต้อนรับคณะหัวหน้าผู้ฝึกสอน ผู้จัดการทีม ตัวแทนนักกีฬาฟุตบอล สโมสรลพบุรียูไนเต็ด ซึ่งนำโดยนายจิรศักดิ์ กลัมพนัน ผู้จัดการทีม นายไพฑูรย์เทียบมา หัวหน้าผู้ฝึกสอน เข้ารับโอวาทจากนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ก่อนเข้าร่วมการแข่งขัน ฟุตบอลไทยแลนด์อเมเจอร์ลีก สองพันยี่สิบสอง โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรีกล่าวว่า ขอให้นักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นักกีฬาขอให้เชื่อฟังหัวหน้าผู้ฝึกสอนตลอดจนทีมงาน ในส่วนของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรีเองจะคอยสนับสนุนด้านต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อทีมให้มากที่สุด โดยนายไพฑูรย์เทียบมาหัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรลพบุรียูไนเต็ดได้มอบของที่ระลึกให้แก่นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี ก่อนถ่ายภาพร่วมกัน โดยนักกีฬาฟุตบอลสโมสรลพบุรียูไนเต็ดได้ฝึกซ้อมและเก็บตัวที่ใจฟ้าอะคาเดมี่ โดยได้รับการสนับสนุนจากพระราชวิสุทธิประชานาถหรือหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ โดยสโมสรลพบุรียูไนเต็ดอยู่โซนภาคตะวันตกตอนบน ร่วมกับลำนารายซิตี้ ลพบุรีซิตี้ ละโวยูไนเต็ด สำหรับการแข่งขันไทยแลนด์อเมเจอร์ลีก สองพันยี่สิบสอง ได้ห่างหายไปหลายปี เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ปีนี้ได้รับอนุมัติจากนายกสมาคม และคณะกรรมการในการจัดการแข่งขันได้ในปีนี้ โดยวัตถุประสงค์ของการแข่งขันคือการยกระดับฟุตบอลสมัครเล่นให้มีมาตรฐานสูงขึ้น รวมถึงหาทีมที่มีความพร้อมที่จะก้าวมาเป็นสโมสรในระดับอาชีพ โดยทีมที่จะได้รับสิทธิ์เลื่อนชั้นไปไทยลีก สาม คือทีมแชมป์ของแต่ละภูมิภาค ฟุตบอลรายการไทยแลนด์อเมเจอร์ลีก สองพันยี่สิบสอง มี สองร้อยห้าสิบสาม ทีมเข้าร่วมการแข่งขันจากจำนวน หก ภูมิภาค นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ เอ ที เค ในพนักงานเทศบาลก่อนการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ โดยเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันแรกของสัปดาห์ และเป็นวันแรกของการเปิดการทำงานของสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ผ่านการอบรม และมีความรู้ในเรื่องการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ปฏิบัติการเชิงรุก ตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ให้กับพนักงานและลูกจ้าง ของสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ตามมาตรการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั้งนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนผู้มาใช้บริการ ณ สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า ทางคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีการสั่งการให้ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในพนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีในทุกวันจันทร์ หรือวันแรกของการทำงาน เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในพนักงานเทศบาล และลูกจ้างเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งเป็นมาตรการหนึ่งที่เทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง และได้ดำเนินการมาทุกสัปดาห์ โดยเฉพาะพนักงานเทศบาลและเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรี ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้านการให้บริการ และใกล้ชิดประชาชนอยู่ตลอดเวลา มีความเสี่ยงสูงที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี จัดเจ้าหน้าที่ออกตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ เอ ที เค ในพนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งหากพบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะดำเนินการตามมาตรการในการกักตัว และเข้ากระบวนการรักษาที่ถูกวิธีต่อไป โดยการดำเนินการในครั้งนี้เพื่อเป็นการหยุดยั้งเชื้อ และไม่ให้แพร่ระบาดไปสู่ผู้อื่น คนใกล้ชิด และครอบครัว พร้อมกันนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มีหนังสือสั่งการไปยังทุกหน่วยงาน ในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ใช้มาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า ขั้นสูงสุด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพนักงานของเทศบาลเมืองลพบุรี เช่นการต้องสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่อยู่ภายในสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งรวมถึงผู้มาติดต่อราชการ ด้วยการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ล้างมือบ่อยๆ แยกของใช้ส่วนตัวทุกชนิด ไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น และหากสงสัยตนเองมีความเสี่ยงสูง ให้ตรวจ เอ ที เค ทันที เพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวสวัสดีค่ะ